เอาละครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ แล้วก็อันนี้ไม่ใช่รหัสผมนะครับ เป็นรหัสของมิสเตอร์เจไดนะครับหรือมิสเตอร์เออร์วอลที่ชอบผมใน stream บางครั้งบางคนก็รู้บางคนก็ไม่รู้นะครับอ่ะ ไม่พูดคำทำเพลงนะครับ วันนี้ผมจะมาสอน combo นรก <laughs> ที่เพิ่งคิดค้นมาด้วยตัวผมเองนะครับผม combo นรกที่เรียกว่า โดนก็เท่ากับตายนะครับ ไม่อยากจะโม้แต่มันก็จริงนะครับสำหรับคนที่เน้นไปที่ทาง damage นะครับผม แล้วก็ combo แล้วก็แบบตอดตอดปุ๊บแล้วก็โดนอีกนี่สักชุดหนึ่งครับสักเลือดเหลือสักครึ่งหลอดโดนสักชุดหนึ่งก็น่าจะกระจุยเลยนะครับ ไม่น่าเหลือนะครับ combo นี้ขอเรียกว่า combo จันไรกลางอากาศก็แล้วกันนะครับ มาเดี๋ยวไปหามอนที่เหมาะสม กับการ combo ของเราเลยดีกว่า ต้องเป็นมอนที่ถึกๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมไปหาดูมอนแถวนี้แบบ เปิด One For ไปเลย yes อัตลักษณ์ One for All Evo ของเรานั่นเองนะครับผม ลองตีนี่ดิ ก็เข้าไปเยอะอยู่นะ เดินหนีเดินหนีเดินหนี <laughs> หนีก่อนหนีก่อนให้มันเลิกตาม โอเคเลิกตามแล้ว เอาละครับมาเดี๋ยวผมจะมาสอนเริ่มสอนเลยก็แล้วกันนะครับผม อย่างแรกนะครับ ขอปิดแป๊บนึงขอบ่นก่อน อัตลักษณ์ One for All เป็นอัตลักษณ์ที่ขี้กากใช่ไหมครับ แต่ว่า PVP โหดใช่ไหม แต่ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมมัน PVP แบบโหดที่แบบว่าโจมตีแบบต่อเนื่องวนไปวนมาใช่ไหม แต่นี่ผมจะสอนโจมตีแบบระเบิดพลังนะผมหรือโจมตีแบบชุดเดียว damage เน้นๆแรงๆแบบ ตุ้มตามสลัมโบนะครับผม ซึ่ง combo นี้ต้องใช้สมาธินิดนึงนะแต่ก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบาย skill แบบแยกออกมาก่อนเลยนะครับ ว่าต้องใช้ skill อะไรยังไงก่อนนะครับผม skill ที่ 1 ใช้ต่อศัตรูไปเรื่อยๆนะครับผมหรือใช้ปนกับ skill อื่นๆก็ได้นะครับ เก็บ ulti ไว้นะครับผมรวมถึง skill ที่ 3 ด้วยนะครับ skill ที่ 1 กับ skill ที่ 2 ก็เปิดไปก็ได้นะครับ เปิดตีต่อไปเล่นๆนะครับผม พอถึงจังหวะหนึ่งที่ศัตรูมีเลือดน้อยกว่าครึ่งหนึ่งหรือครึ่งหนึ่งนะครับผม ให้ใช้ combo นี้เลยนะครับ อย่างแรกผมขอเปิด ฟูพาวเลยก็แล้วกันนะเพราะมันต้องอยู่ในโหมดนี้เท่านั้นนะครับ อย่างแรกให้เราใช้ skill ที่3นะครับผม skill ที่3จะเป็น skill ล็อกเป้า ซึ่งมันจะทำให้ตัวเราไปอยู่ตรงศัตรูนะครับ แล้วก็จะโจมตีแบบป๊อปป๊อปต่อเนื่องต่อเนื่องไปเรื่อยๆด้วยนะฮะ เมื่อกี้ทำไมตัวนี้เริ่มลดวะ นะครับผมแล้วเราก็จะมาอยู่ตรงศัตรูใช่ไหมตามด้วยใช้ skill 2นะครับ จะเป็นการกระโดดแล้วก็ ทุ่มลงมานะครับ แล้วก็มอนของเราจะเด้งขึ้นไปบนฟ้าใช่ไหม แล้วจังหวะที่เด้งขึ้นไปบนฟ้านั่นแหละครับให้ใช้ skill ที่4เป็น ulti ของเรานะครับ เสยยัดฟ้าไปเลยนะครับพูดง่ายๆก็คือไม่สามารถหลบได้หรือป้องกันได้ครับโดนยังไงก็เสียเปรียบแล้วอาจจะตายหาได้เลยนะครับถ้าสำหรับคนที่ไม่ได้อัพเลือดเยอะและมีเลือดต่ำกว่าครึ่งหนึ่งนะครับผม เพราะอัตลักษณ์ One for Evo นี่คือ skill ค่อนข้างแรงนะครับ โดยเฉพาะ skill ที่4นะครับผมจะแรงสุดแล้วนะครับ แต่ก็เทียบ ถือเป็นอันดับที่3ที่เป็น skill ที่แบบ ulti แรงที่สุดนะครับถ้าเทียบเรียงกันนะครับ มาเริ่มเลยสมมติผมวิ่งมานะครับสู้ศัตรูปุ๊บพุ่งไปปุ๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บเด้งปั๊บเปิดขึ้นมา ปัง เรียบร้อยนะครับแล้วก็รอศัตรูร่วงใช้ skill หนึ่ง ตอดไปตอดมาก็ได้นะครับผมเนี่ยแค่นี้มันก็รีเสร็จแล้วเนี่ยเห็นปะ เนี่ยรีเสร็จแล้วเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหม ดูดิ combo จังไรระดับชาติเลย โอ้โหแล้วดูมันรีไวด้วยนะ ulti อ่ะ ก็คือแบบเราก็รอรีพอรีเสร็จใช่ไหมถ้าเป็นตรงก็ใช้ยัดปีกรอบนึงก็ตายห่าตายโหงเลยครับถ้าโดนยังไงก็ตายอ่ะ นี่คือ combo สุดทุเรศนะครับผมเป็น combo ที่ทุเรศทุเรศชิบหายเลยนะครับแล้วดูรีไวมาก มาอะไรดูรีแล้วป้าบ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ ป๊อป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  ตุ้ม ไม่ไง เป็นไงล่ะเท่ใช่ไหมล่ะดู พอหายปั๊บ skill รีเสร็จแล้วก็ใช้ได้แบบ combo ยับยับเลยนะครับ อ๋อตัวเด้งแล้ว ค่อนข้าง OP เลยนะ มี combo นรกที่คิดมาจากความจังไรของผมอย่างนี้แล้วแม่งอัตลักษณ์แม่ง OP ขึ้นมาทันทีเลยนะครับ <laughs> โอเคแล้วเดี๋ยวผมก็ จะมีอัตลักษณ์ combo เกรียนๆมาให้ดูอีกเรื่อยๆนะครับผมนี่ก็เป็นหนึ่งในส่วนอัตลักษณ์ของ One for All Evo ที่ได้ combo ที่จังไรที่สุดและโหดที่สุดในปัจจุบันนะครับ ที่สามารถทำได้ในตอนนี้นะครับ คือแบบจากขี้กากที่สุดขึ้นไป top แบบ top ขึ้นไปอีกนะครับสำหรับการ PVP นะครับแค่ PVP มันก็จะแบบจะ top สูงสุดอยู่แล้วนะโอ้โห ยิ่งอันนี้เข้าไปอีกเรียบร้อยนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมรับฟังกันมาจนจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าใครชอบแบบ My Hero ก็สามารถไปดูคลิปสอนเล่นหรือว่ารีวิวอัตลักษณ์ที่แบบน่าสนใจหรือที่ได้มานะครับผมรีวิวอัตลักษณ์ที่เป็นอัตลักษณ์ ระดับอันนี้แล้วนะแป๊บนึงนะระดับ Epic ทั้งหมดอยู่ใน playlist นะครับผมแล้วก็ตามด้วยระดับ Legendary รวมถึง One for All Evo ทั้งหมดอยู่ใน playlist นะครับส่วนวิธีการทำการ Evo อัตลักษณ์ผมก็ทำไว้แล้วทำไว้หมดทุกอย่างในเกมนี้จริงๆนะรวมถึงคะแนนแต้ม rank อะไรก็ตามครับ ก็อย่าไปลืมดูกันนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับผมจะทิ้งลิงก์ข้างใต้ไว้ ใต้ลิงก์แน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมชอบทิ้งลิงก์ไว้นะครับเวลาลงคลิปอะไรลง map อะไรไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับแล้วก็เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย